เมนูแนะนำช่วงหน้าหนาวของ Good Dairy Farm หนึ่ง มอสซาเรลล่าชีส พิซซ่ากระทะร้อนโฮมเมด อบร้อนๆบนกระทะ ไม่ต้องใช้เตาอบ แป้งกรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยมอสซาเรลล่าชีสเยิ้มๆ พอชีสละลายแล้วหอมมาก กินตอนอากาศเย็นๆ คือฟินที่สุด สอง ริคอตต้าชีส ริคอตต้าทาขนมปังน้ำผึ้งวอลนัท ขนมปังปิ้งอุ่นๆ ทาริคอตต้าหนาๆ ราดน้ำผึ้ง เพิ่มวอลนัทเคี้ยวกรุบ เป็นเมนูเช้าที่นุ่มละมุน คลายหนาวดีมาก และย่อยง่ายด้วย สาม ฮาลูมีชีส ฮาลูมีย่างเสิร์ฟกับสลัดอุ่นๆ ย่างฮาลูมีให้มีลายสวยๆ กรอบนอกเด้งใน แล้วจับคู่กับผักย่างหรือสลัดอุ่นๆ กินง่าย ได้โปรตีนแบบจุกๆ เหมาะมากสำหรับอากาศเย็น สี่ ยูชีส ครัวซองยูชีสครีมสด ใช้ยูชีสเนื้อนุ่มคล้ายครีมชีส ปาดในครัวซองอุ่นๆ ให้ไส้ละลายเล็กน้อย หวานน้อย ออกนมนม หอม นุ่ม ละมุน กินตอนเช้าหน้าหนาวคือดีมาก ห้า เนยสด มันบดเนยสดหอมๆ มันฝรั่งบดผสมเนยสดของเรา เนื้อเนียน หอม เข้มข้น แต่ไม่เลี่ยน กินเป็นเครื่องเคียง หรือกินเพียวๆก็อร่อย ทำง่าย อุ่นใจมากในวันที่อากาศเย็น อากาศเย็นแบบนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ และขอให้ทุกมื้ออร่อย อบอุ่นไปกับชีสดีๆ จากฟาร์มเรานะครับ